ไปไป ฮึบสวัสดีครับ วู้วู้ อ้า โซเจอร์แตก
ถ้ามึงจะโง่ขนาดนี้มึงแดกสมองของมึงเข้าไปเองดีกว่าไอ้เหี้ย
อย่าคิดถึงแม่เชียวละถ้าคิดถึงแม่มากก็ใส่ตัวเองลงในกล่องสิวะ สวัสดีแม่ การฆ่าแกน่ะเป็นงานที่ดีมากๆเลยล่ะ วันนี้ฉันจะได้ไปเดทกับสาวรัสเซียด้วยล่ะ นายคิดว่าไงอะ ถ้าแน่จริงก็แต่งหญิงแล้วก็เอามาด่ากูสิวะ โอเค กูแต่งละ พ่อมึงตายไอ้เหี้ย ถ้าสมมุติว่าเป็นงานศพมึงนะกูไม่ไปแน่ๆ แต่กูจะไปงานศพสู้กับป๋องแทน รู้อะไรไหมรถบดเนื้อน่ะ มันก็เป็นแค่รถบดกระดาษเท่านั้นแหละ ถ้ารักแม่จริงให้ดึงควยตัวเองออกมาเลย เข้าใจไหม ฉันจะฆ่าแกด้วยการที่เข้าไปในท้องแกแล้วก็ดึงวิญญาณแกออกมาจากท้อง เฮ้ยอ่ะ เออ เข้าไปได้ไงวะเนี่ย อ้อ ดึงออกมาจริงไหมล่ะมึง มึงลองกินอะไรแข็งๆเข้าไปดูสิ การฆ่าแกน่ะแย่กว่าการที่ฆ่าของเล่นซะอีก รู้เลยไหมการที่ใช้เด็กมาฆ่าฉันน่ะมันเป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนมากเลย ไปเลยเด็กๆ โจมตี รู้ไหมฉันอยากให้นายสร้างอะไรน่ะตูดฉันไง สร้างตูดตามนี้ที โอเค ตามคำขอนายอยากได้ตูด
รู้ไหมว่าทำไมกูถึงเล็งหัวมึงได้ เพราะหัวมึงใหญ่
เมื่อกี้มึงด่ากูว่ายังไงนะไอ้แม่เย็ด รู้ไหมอะไรที่น่าเกลียดที่สุด skin กูไง รู้ไหมว่าแบทแมนทำมาจากอะไรอ่ะ ไม้แบทไง มึงน่าเกลียดมาก กูจะเอากระต่ายออกมาจากดากมึง ฉันเกลียดนายที่สุดโซเจอร์ น่ารักไหม ฉันสร้างและซ่อมได้ทุกอย่างรู้ไหม แม้แต่หน้าปัญญาอ่อนที่สุดของมึงน่ะ อ่างน้ำเลือดละ มึงตัดผมห่วยมาก ไปตัดผมให้ขยะไป มึงคิดจริงๆเหรอว่าแค่สิ่งของแค่นั้นจะฆ่ามึงได้นะ ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย โอ้ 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 รู้อะไรไหมการขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินแล้วเต้นและมีกล้ามสวยๆน่ะมันดูดีมากเลยนะ